รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ความฝันเกิดจากนิมิตขณะนอนหลับ หรือเป็นความทรงจำจากอดีต หรือเป็นเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ความฝันนั้นทำนายได้ตามกาลเวลา แต่ก็ยังยึดถือตำราที่ครูบาอาจารย์ท่านรจนาเอาไว้ ฝันกลางคืนเขาบอกว่าจะเป็นจริง ส่วนฝันกลางวันนั้นเล่า เขาบอกว่าเหลวไหลไร้สาระ ฝันที่ดีต้องตีเป็นตัวเลขได้ผมอาจารย์ทองพญาเย็น พยากรณ์ความฝันแบบอย่างรู้บนล่างไม่ต้องวิ่งหรือเดิน ช้าง ถ้าคุณฝันเห็นช้างเนี่ยเขาเรียกว่า ฝันเห็นสัตว์ใหญ่ เพราะช้างเนี่ย เป็นสัตว์ที่อยู่คู่บ้านเมืองไทยมาแล้วก็มีพระคุณ กับสยามประเทศมาแต่โบราณ โบราณท่านว่าเนี่ยฝันเห็นช้างเนี่ยฮะ จำแนกแยกแยะได้หลายประเภท วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องช้างอย่างเดียวในเทปนี้นะครับคือ ไม่ว่าเป็นช้างเดินช้างนอนช้างนั่งช้างไล่แทงช้างตัวเดียวช้างสองตัวช้างเผือก ช้างมาเป็นโขลงเนี่ยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึก เรื่องความฝันเห็นช้างกันนะครับ ช้างบางคนก็บอกว่าเป็นสัตว์ที่มีความใจดีเป็นสัญลักษณ์แทนผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจวาสนามีตำแหน่งหน้าที่การงานอันสูงส่ง ถ้าใครฝันเห็นช้างนะก็ถือว่าเป็นสุภมงคลหรือว่าเป็นนิมิตที่ดี คือฝันเห็นช้างเดินเนี่ย ช้างเดินไปเดินมาเดินในป่าก็ดีเดินในถนนก็ดีเดินในบ้านก็ดีหรือไปเดินในความฝันของคุณ ท่านทำนายว่า ผู้ใหญ่จะนำโชคนำลาภนำทรัพย์สินเงินทอง ก้อนใหญ่หรือผู้ใหญ่เนี่ยอุปการะนะจะเป็นที่รักใคร่เป็นที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่โดยทั่วไป จะมีผู้ใหญ่ให้โอกาสในการที่จะ เข้ามาทำงานในตำแหน่งในหน้าที่ที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น อันนี้คือการฝันเห็นช้างเดิน ถ้าช้างไล่ล่ะ ถ้าคุณฝันเห็นช้างวิ่งไล่นะ ถ้าช้างวิ่งไล่มาแบบไม่ดุ อ่า มันมีสองแบบนะ คือแบบดุกับแบบไม่ดุเนี่ย ถ้าช้างไม่ดุนะ คือคุณที่ทำงานอยู่จะได้รับหน้าที่ได้รับตำแหน่งได้รับมอบหมายงานที่สำคัญในองค์กรหรือในหน่วยงานของคุณให้มีตำแหน่งหน้าที่หรือการรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่นะฮะ แล้วแค่ช้างดุนี่นะเขาเรียกว่าแค่ช้างวิ่งไล่มาแล้วช้างดุร้องแปลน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 เข้ามาจะทำร้ายเนี่ย โบราณท่านว่า ให้ระวังจะมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ นะเรียกว่าอย่าเพิ่งไปเถียงเจ้านายในช่วงนี้อย่าเพิ่งไปแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับผู้ใหญ่เพราะว่าจะนำภัยเขาเรียกว่าโอดภัยนะภัยจากปากนะมาให้คุณ เขาเรียกว่า พูดดีเป็นสีแก่ปากก็พูดมากไปเถียงผู้ใหญ่เขาระวังระวังให้ดีเพราะฉะนั้นถ้าคุณฝันเห็นช้างดุมาวิ่งไล่ให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวสงบปากสงบคำ ถ้าฝันได้ขี่ช้างนี่ขี่ช้างเขาเรียกว่า จะขี่แบบมีกูบอยู่ข้างบนหรือขี่แบบ นั่งบนหลังช้างเลยตรงๆเลยก็ตามเนี่ยท่านว่าจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะได้รับข่าวดีจากแดนไกลถ้าคุณยังติดต่อประสานงานหรือ อ่า เดินเรื่องที่จะเกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับต่าง เมืองต่างรัฐต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าคุณจะรับข่าวดีถ้าใครกำลังขอวีซ่าถ้าจะไปอเมริกาไปฉีดโมเดอร์นาไปฉีดวัคซีนที่อเมริกาเนี่ยก็อาจจะได้ไปไวๆหรืออาจจะรับการพิจารณาอนุมัติผ่านนะครับ แล้วก็ จะเดินทางมีการเดินทางนะไปต่างประเทศนะมีได้เดินทางมีเกณฑ์การเดินทางเรียกว่าชีพจรจะลงเท้าไปไกลเลยเรียกว่าจะขี่เครื่องบินบินไปไกลไปต่างประเทศ ถ้าคุณตกช้างนะถ้าคุณตกช้างฝันว่าขี่ช้างแล้วไปตกช้าง สิทธิกริยาโบราณท่านว่า จะมีเคราะห์นะจะมีเคราะห์ถูกศัตรูเนี่ย มาปองร้ายนะเขาเรียกว่า ให้ระวังศัตรูเขาจะมาปองร้ายแล้วก็เคราะห์กรรมจะตามทัน ถ้าฝันเห็นช้างเดินนะ แค่ช้างเดินนะแค่เดินเนี่ยได้รับโชคลาภนะของขวัญของกำนันของชำร่วยของฝาก นะแล้วก็ มีความ เรียกว่าโชคดีแต่ยังไม่ถึงขนาดว่าจะมีดวงด้านตัวเลขเมื่อไหร่และข้าฝันเห็นช้างเผือกอ่าช้างเผือกเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ คู่บุญคู่บารมี พระมหากษัตริย์ หรือผู้นำใน แถบนี้นะฮะในแถบสุวรรณภูมินี่ตั้งแต่สมัยโบราณเพราะว่าถือว่าช้างเผือกเนี่ยเป็นมงคลหนึ่งก็เรียกว่าเป็นสมบัติพระจักรพรรดิ พระจักรพรรดิเนี่ยประกอบด้วย ช้างแก้วม้าแก้วขุนคลังแก้ว ขุนพลแก้วเรียกว่าเป็นรัตนะของจักรพรรดิ นะสมัยก่อนการรบแย่งชิงทำสงครามเนี่ยเกิดจากมูลเหตุช้างเผือกก็มากมายเหมือนที่เราดูในภาพยนตร์สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยคือพระเจ้าบุเรงนองเนี่ย ต้องการที่จะได้ช้างนะจาก ช้างเผือกนะ จากสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระบิดาของพระนเรศวรจึงส่งราชทูต มาทูลขอช้างเผือก ก็เกิดการ ขัดใจกันแล้วก็ทำสงครามกันก็เป็นเหตุที่ กรุงศรีอยุธยาต้องเสียแก่พระเจ้าบุเรงนองหรือบุหยินนองหรือผู้ชนะสิบทิศนะพระมหากษัตริย์ที่มีชื่อนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ย นะหรือพระบิดาของพระนเรศวรเนี่ยทรงมีชื่อเสียงว่า ในสมัยนั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยมีช้างเผือกเข้ามาสู่พระบรมโพธิสมภารมากมายจนได้รับขนานนามจาก ชาวต่างชาติมีบันทึกอยู่ในจดหมายเหตุของวันวลิตในสมัยกรุงศรีอยุธยาว่าเป็นเรียกว่าพระเจ้าช้างเผือก นะ ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่เป็นสิริมงคลนะนี่เราก็ช้างเผือกก็เคยได้รับเกียรติ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยคือเป็นปรากฏอยู่บน ธงชาตินะในสมัยก่อนตั้งแต่ เราเรียกประเทศเราว่าสยามประเทศก่อนที่จะมาเปลี่ยนแปลงชื่อเรียก ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยว่าประเทศไทยแล้วก็มีการเปลี่ยนธงจากธงช้าง มาเป็นธงไตรรงค์อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าคุณฝันเห็นช้างเผือกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลเขาจะมีโชคมีลาภได้ลาภก้อนใหญ่มากมายนะฮะถ้า ยังเป็นคนมีครอบครัวแล้วนะหรือยังไม่มีบุตรนี่ก็จะมีลูกแล้วก็ได้เป็นลูกชายซะด้วย เพราะว่าการฝันเห็นช้างแล้วมีลูกเนี่ยเราไปย้อนตำนานที่หลายๆคนคงจะ จำกันได้แล้วก็คงจะ นึกถึงได้ว่าการกำเนิดชาติกำเนิดของพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ในขณะที่ท่านจุติมาจากสวรรค์ชั้นดุสิต จากขั้นเป็นท้าวดุสิตเทวราชซึ่งรับอาสาลงมาจุติ ในครรภ์ของพระพุทธมารดาพระนางสิริมหามายาเนี่ย ในค่ำคืนนั้นเองพระนางสิริมหามายาท่านก็พลงพระสุบินนิมิต ว่ามีช้างเผือกเข้ามาคุกเข่าเข้ามา ทำการสักการะวันทาเข้ามาสู่ในพระตำหนักของพระองค์ นั่นแหละเป็นนิมิตหมายที่พราหมณ์ ก็ได้ทำนายถวายคำทำนายแด่ พระนางสิริมหามายาและพระเจ้าสุทโธทนะพระพุทธบิดาเนี่ยว่า จะมีมหาบุรุษ ลงมาจุติในพระครรภ์ของพระนางอันนี้คือความฝัน เห็นช้างเผือกซึ่งเป็นความฝันที่เป็นสิริมงคลมหาสิริมงคลอย่างมากมายเลยทีเดียวนะฮะแต่คุณฝันเห็นช้างตัวเดียวนะช้างตัวเดียวคุณจะหมดเคราะห์หมดโศกนะที่เป็นโรคเป็นภัยอะไรต่างๆอยู่ก็จะบรรเทาเบาบางลงนะฮะมีโชคมีลาภนะฮะถ้าเป็นโรคภัยหรือว่าเป็นโรคอะไรที่รักษาไม่หายเป็นโรคเรื้อรังหรือเป็นโรคประจำตัวก็จะมีโอกาสได้พบหมอหรือได้พบยาที่ถูกกับโรคนั้นๆ จะทำให้คุณเขาเรียกว่า หายจากโรคหายจากภัยแล้วก็หมดเคราะห์หมดโศกที่เคยมีความทุกข์ข้องหมองใจมีความเศร้ามีความรันทดในชีวิตก็จะมารายคลายไปทุกปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ นะครับ ก็จะสามารถค่อยๆค่อยๆค่อยๆที่จะแก้ไขไปได้และผ่านพ้น มันไปที่สุดนะฮะถ้าฝันเห็นช้างเป็นโขลงคือช้างเป็นโขลงนี่คือช้างมาหลายตัวนะฮะเขาเรียกว่า ผู้ใหญ่จะสนับสนุนให้คุณได้รับโอกาส ดีๆในวงการทำงานหรือถ้าทำธุรกิจก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้มีอำนาจวาสนาในประเทศในหน่วยงานนั้นๆในสายอาชีพนั้นๆ ให้คุณได้มีโอกาสที่จะพัฒนาและแสดงฝีมือของคุณเองให้เป็นที่ยอมรับแก่บุคคลส่วนมากและโดยทั่วไปเป็นมหาชนทั้งนี้จะมีโชคมีลาภ ถ้าคุณฝันเห็นช้างตัวใหญ่ได้เห็นฟ้าช้างแมมมอธหรือช้างตัวใหญ่มากซึ่งใหญ่กว่าปกติ ที่เราเคยเห็นกันนะครับ ถ้ามีคดีความขึ้นสู่โรงสู่ศาล คุณจะชนะคดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นชั้นตำรวจชั้นอัยการหรือชั้นศาลก็ตามคุณจะชนะคดีอย่างแน่นอนอันนี้ให้ผลคนที่กำลังมีเรื่องมีราวฟ้องร้องหรือมีคดีความกันอยู่แล้วก็โรคภัยต่างๆซึ่งเป็นโรคที่เกิดระบบทางเดินหายใจ ก็จะหายไปถ้าคุณเป็นอยู่นะครับ ถ้าฝันเห็นลูกช้างนะครับถ้าฝันเห็นลูกช้างคุณจะได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆคุณจะมีโอกาสสานสัมพันธ์คุณจะมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆในแวดวงสังคมของคุณหรือคนต่างสังคมของคุณอาจจะเป็นไปเจอในกระบวนการการทำงานหรือไปเจอในขณะการไปท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆก็ดีเนี่ยคุณจะมีเพื่อนใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้คุณระวัง การพูดจาระวังปากคำจะไปกระทบจะไปกระทั่งจะไปกระเทือนในจิตใจของคนอื่นๆนะครับ ถ้าฝันเห็นช้างนะ งาสวยนะฮะ ก็ฝันเห็นช้างมีงาสวยอันนี้ส่วนมาก ก็ จะมีมิตรมาจากแดนไกลมีเพื่อนมาจากแดนไกลหรือถ้าเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษ ที่ยังโสดยังไม่มีคู่ครองก็ขอทำนายว่าคุณจะได้พบ เนื้อคู่หรือคู่ครองเป็นชาวต่างชาตินะฮะต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมเขาเรียกว่าจะมีแฟนเป็นคนต่างชาติจะได้เจอเนื้อคู่เป็นคนต่างชาติแต่ว่าเป็นฝรั่งหรือเป็นคนที่ไม่ใช่คนในประเทศเรานะฮะ ถ้าฝันเห็นช้าง งาหักนี่ ช้างงาหักนี่เขาเรียกว่า เกิด ได้ยากและถ้าเกิดแล้วเนี่ย งาที่หักออกมาเนี่ยเขาเรียกว่างากระเด็นหรืองากำจัดงากำจายเนี่ย ช้างเนี่ยเวลาก็เหมือนเหมือน ฟันงาก็คือฟันของช้าง ถ้าช้างเกิดงามามากถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะรำคาญก็จะแทง ต้นไม้หรือจะเอางาเนี่ยไปงัดนู่นงัดนี่ไปเบียดนู่นเบียดนี่บางที งาเนี่ยก็หักไปติด กับต้นไม้อยู่โบราณเนี่ยเขาว่าเป็นของที่มีความศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกวัตถุทนสิทธิ์เขาเรียกว่างากำจัดหรืองากำจายหรืองางอกถ้างางอกก็จะมีงาอีกงอกเข้ามาในงางาซ้อนงางอกถือว่าเป็นสิริมงคล ในชั่วชีวิตของบุคคลคนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่เคยพบเจอเลยก็ได้ นะครับถ้าฝันเห็นช้างงาหักนะ ก็จะเกิดระวังให้ดีว่าภายในสามวันเจ็ดวันจะเกิดอุบัติเหตุได้ไข้ได้เจ็บป่วยเลือดตกยางออก นะหรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับเดินทางถ้าคุณฝันดังกล่าวแล้วก็ให้ระมัดระวังตัวแล้วก็ชะลอถ้าจะเดินทางไกลหรือจะต้องไปที่ไหนที่หนึ่งเป็นระยะทางไกลหรือไปทำงานไกลๆก็ให้ระมัดระวังตัวหรือถ้า เลื่อน ไปก่อนได้ก็จะเป็นการดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ความฝันของคนเรามีหลากหลายหลายอย่างนะฮะอีกช้างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ เขาเรียกว่าช้างตกมัน ช้างตกมันนี่เกิดจากช้างที่เขาเรียกว่า อ่าเป็นสัตว์คือมีความต้องการที่จะสืบพันธุ์จน ทนไม่ไหวเกิดน้ำมันไหลออกตามรูขุมขน โบราณท่านว่าน้ำมันช้างตกมันเนี่ยเขาเรียกเป็นมหาเสน่ห์นะ หมอผีหรือหมอไสยศาสตร์นักไสยศาสตร์ครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณเนี่ย ท่านเอาผ้าไปซับน้ำมันตกมันนะน้ำมันตกมันของช้างมาบีบมาบีบคั้นเอาแล้วก็ใส่ในขวดไว้เป็นหัวเชื้อนะครับเขาเรียกว่าหุงน้ำมันช้างพรายพรายช้างหรือน้ำมันช้างตกมันและช้างตกมันเนี่ย นะ ก็มีความนิยมในสมัยโบราณที่จะนำเข้าสู่สงคราม เช่นพระนเรศวรเนี่ยท่านส่งช้างเข้าไปในสู่สมรภูมิหรือไปทำกระทำยุทธหัตถีเนี่ย พญาชัยยานุภาพช้างของท่านเนี่ยก็เป็นช้างที่กำลังตกมันเมามันอยู่เพราะว่าช้างตกมันจะมีความดุร้ายมีกำลังมี พละกำลังแล้วก็มีความกล้าหาญ มากกว่าช้างปกติเขาเรียกว่า ช้างตกมันเนี่ยขณะที่ช้างศึกตกมันเนี่ยจะเป็นอันตรายแล้วก็มีอานุภาพอย่างมากเลยทีเดียวนะครับถ้าคุณฝันเห็นช้างตกมันเนี่ย ก็จะมีโชคลาภเกี่ยวกับการค้านะฮะถ้าคุณทำมาค้าขายเป็นนักธุรกิจ ก็จะมีโชคมีลาภทำมาค้าขึ้นนะเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ถ้าคุณจะลงทุนในตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์นะไม่ว่าจะเป็นต่างๆอะไรก็ดีจะเป็นบิตคอยน์ตลาดเงินดิจิทัลนะคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็จะทำ สิ่งต่างๆได้อย่างดีเลยทีเดียว ถ้าคุณฝันว่าคุณได้ไปสักการะรูปปั้นช้างนะ รูปปั้นช้างที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าพูดถึงรูปปั้นช้างแล้วก็คงจะไม่มีใครปฏิเสธถึงรูปปั้นช้างอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะอ่าเรื่องปู่กำงาเขียวนะแล้วปู่กำงาเขียวที่เป็นช้างที่ มีความ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีชื่อเสียงอยู่ในภาคเหนือนะฮะแค่ทางภาคใต้ลงไปทางชุมพรก็พ่อตาหินช้างนะจะเห็นว่าช้างเนี่ยได้กลายเป็น อารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสังคม ความเชื่อ ของวัฒนธรรมไทยเพราะว่า วัฒนธรรมของไทยนั้นเป็นวัฒนธรรมที่เทิดทูน ผู้มีพระคุณกตัญญูแล้วก็สำนึกในพระคุณ แล้วก็เคารพบูชาใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณของบรรพบุรุษดวงวิญญาณของสัตว์ที่ ให้คุณเคยทำคุณประโยชน์เคยปกบ้านป้องเมืองเอาไว้ก็จะได้รับการเคารพสักการะบูชา ถ้าคุณฝันเห็นรูปปั้นช้างหรือได้ไปสักการะรูปปั้นช้าง นะ จะมีบุตรมีวาสนานะฮะเขาเรียกว่าจะตั้งครรภ์นะจะมีบุตรหญิงหรือบุตรชายแต่ถ้าฝันเห็นช้างเนี่ยส่วนมากก็จะได้บุตรชายกันเป็นส่วนมากร้อยละแปดสิบอันนี้ก็เป็นข้อมูลเชิงสถิติที่ครูบาอาจารย์ใน ตำราโหราพยากรณ์ท่านได้รจนาอยู่ในสมุดใบลานในสมุดข่อยอยู่ในตำราให้เราได้ศึกษากันนะฮะ ถ้าเป็นฝันเห็นรูปปั้นช้างคุณจะ มีโอกาสที่จะ ตั้งครรภ์หรือตั้งท้องได้ลูกชายที่เกิดมา พร้อมด้วยบุญวาสนาเรียกว่ามีวาสนาดี มีบารมีมี โชคมีลาภนำสู่ครอบครัวเขาเรียกบางคนที่แค่ท้องลูกชายเนี่ยหรือตั้งครรภ์เนี่ยผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยโบราณท่านว่า หรือชาวบ้านชาวช่องก็เชื่อว่าจะทำมาค้าขึ้น ค้าขายก็จะขายดีมีโชคมีลาภถูกหวยถูกเลข บนเลขล่างอะไรก็แล้วแต่อย่างเรียกว่า แปลกประหลาดมหัศจรรย์เลยทีเดียวเขาเรียกว่าเขาเรียกเขาเป็นลูกที่ เป็นผู้มีวาสนาจะลงมาเกิดและเป็นเทวดา ถ้าฝันเห็น ช้างล้ม ช้างล้มในที่ไหนนี่คือเรียกว่าเป็นศัพท์ที่เรียกว่าช้างตายนะก็เรียกช้างตายฝันเห็นศพช้างนะฝันเห็นศพช้างเนี่ยคุณจะได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งนะจาก ระดับเล็กๆก็จะก้าวขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้น นะจนได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ได้รับงานรับผิดชอบ ต่างๆนะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ให้หน้าที่การงานให้ความรักความเมตตา ถ้าเห็นช้างในบ้านนะช้างอยู่ในบ้านตื่นฝันปุ๊บเห็นช้างเนี่ยเดินอยู่ในห้องครัวห้องรับแขกอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับที่ออกข่าวกันในโลกโซเชียลที่ว่ามีช้างจากป่าเข้ามาขโมยอาหารหรือมาขออาหารกินในบ้านนะคนละเรื่องกันนี่ก็ฝันเห็นช้างในบ้านนะ จะโดนหัวหน้า จะได้เป็นหัวหน้างานเนี่ยจะได้รับมอบหมายตำแหน่งให้ได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารก็เรียกว่าได้เลื่อนยศนะหรือถ้าทำงานโปรเจกต์ไม่กับโปรเจกต์ใหญ่ๆ นะมีการเจรจามีการต่อรองมีการ ดิวนะก็จะประสบความสำเร็จ อย่างแน่นอนเลยทีเดียวถ้าคุณฝันเห็นช้าง เข้าบ้าน ถ้าฝันเห็นช้างอยู่ในป่าช้างอยู่ในป่าใหญ่เดินไปเดินมานะ กินใบไม้กิน ใบหญ้ากินผลไม้ป่าอยู่เห็นไหมครับถ้าฝันเห็นช้างในป่าเนี่ย จะมีโชคมีลาภนะจะถูกหวยรวยเลขนะ ถ้าฝันเห็นช้างนะอยู่ข้างนอกบ้านนี่ฝันเห็นช้างนอกบ้านคุณก็จะโดนคู่รักนะนอกใจนะคู่รักคู่ครองนอกใจอันนี้ก็ต้องระวังดีๆถ้าฝันเห็นเรายืนอยู่ในบ้านแล้วมองออกไปเนี่ย ฝันเห็นช้าง อยู่นอกบ้านนะฮะอันนี้เป็นเรื่องความฝันของช้างช้างซึ่งเป็นช้างที่เป็นสัตว์ใหญ่ ต่อไปถ้าเป็นช้างวิ่งไล่ นี่เขาเรียกช้างไล่ไอ้ช้างไล่เนี่ยมันมีช้าง ไล่แบบ น่ารัก แล้วก็ช้างไล่แบบจะทำร้ายนะ ถ้าช้างวิ่งไล่ ทำนายอย่างแน่นอนและความฝันคุณจะเป็นจริงในสามวันเจ็ดวันคุณกำลังจะเจอเนื้อคู่เขาเรียกคนโสดคนม่าย ทั้งชายทั้งหญิงจะพบเจอเนื้อคู่เรียกว่าคู่ครองต้องตากันออกไปเนี่ยปิ้ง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 นะ หรือได้ข่าวจากมิตรที่เราไม่ได้ติดต่อไปนานแล้วบางทีเพื่อนเรียนจบมาตั้งแต่สมัยมหาลัยแยกย้ายกันไปทำงานไกล บางทีก็ไปอยู่ต่างประเทศหรือเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ประถมขี่จักรยานไปเล่น อ่าปาเป้าทอยกองกระโดดยางหนังสติ๊กด้วยกันจากกันไปห่างหายกันไปนาน ก็มีโอกาสที่จะได้มาพบกันอาจจะเจอกันในเฟซใน Twitter หรือจะเจอกันใน แวดวงสังคมที่เป็นนำพาเขาเรียกโชคชะตา นำพาให้เรา ได้พบกันนะฮะอันนี้ก็คือการฝัน เห็นช้างวิ่งไล่ นะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าฝันเห็นช้างทำร้ายล่ะ โอ้โหวันนี้รายการฝันพยากรณ์ เจาะลึกจริงๆเรื่องความฝันที่เกี่ยวกับช้างมาตั้งแต่ช้างตัวเดียวช้างสองตัวช้างเผือกช้างงาหักช้างงาไม่หักต่างๆมาจนรูปปั้นช้างมาช้างล้มช้างเป็นช้างตายมาฝันเห็นได้หมดเพราะว่า ความฝัน ของคนเรานั้นมี หลากหลายมากมายหลายแบบขึ้นอยู่กับเรียกว่าบุพกรรม นำไปนะฮะ ไม่มีอะไรที่ ธรรมะหรือธรรมชาติหรือพระเจ้าไม่ได้จัดสรรเพียงแต่เรา ยังไม่เข้าใจและยังไม่เรียนรู้ เท่านั้นเองนะฮะช้างเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ช้างเป็นสัตว์ที่คู่บุญคู่บารมี ถ้าคุณฝันเห็นช้าง นั่นหมายความว่าโชคดี กำลังจะมาหาคุณฝันพยากรณ์บอกตัวเลขมงคลเกี่ยวกับช้าง ความฝัน คือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่าเชื่อกินมากแล้วฝัน เช่นนั้นคนอ้วนคงฝันกันทุกคืน คืนนี้ หลับฝันดีทุกๆท่านครับ